สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรานิสิตมหาวิทยาลัยบูรพานะคะ วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากหัวหน้าสุกัญญาสางทุกข์ค่ะ หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดชลบุรีนะคะได้ให้เกียรติมาสัมภาษณ์นะคะ ในหัวข้อธรรมาภิบาลค่ะ สวัสดีค่ะท่านหัวหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะในนามของนิสิตมหาวิทยาลัยบูรพานะคะ วันนี้เราจะขอสัมภาษณ์หัวหน้านะคะ ในคำถามในหัวข้อธรรมาภิบาลค่ะค่ะคำถามแรกนะคะธรรมาภิบาลในความหมายของท่านหัวหน้าคืออะไรคะ
ธรรมาภิบาลก็คือหลักการปกครองการบริหารรวมทั้งการจัดการของภาครัฐและภาคประชาชนให้มี การบริหารการจัดการที่โปร่งใสเป็นธรรม เพราะว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ย มันจะมีเรื่องร้องเรียนเยอะมาก ของภาครัฐเขาก็เลย ออกธรรมาภิบาลขึ้นมาเพื่อให้ยึดถือเป็นแนวเป็นแบบอย่าง
ค่ะ
ค่ะคำถามที่สองค่ะธรรมาภิบาลมีความหมายอย่างไรคะ
สำหรับความหมายของการธรรมาภิบาลก็คือการบริหารจัดการที่ดี ก็คือการบริหารจัดการที่ดีก็รวมทั้งถึงการโปร่งใสตรวจสอบได้และเป็นธรรมด้วยนะต้องเป็นธรรมด้วย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วคำถามสุดท้ายนะคะที่อยากถามหัวหน้านะคะก็คือว่าปัญหายางพาราในขณะนี้ค่ะท่านหัวหน้าคิดว่าเป็นจากสาเหตุใดคะแล้วก็มีแนวทาง ทางสำนักงานเนี่ยมีแนวทางแก้ไข จัดการยังไงคะ
สำหรับยางพาราเนี่ยมันเป็นเกิดจากภาวะเศรษฐกิจโลกก่อนสังคมโลกก่อน คือประเทศจีนซึ่งเป็นประเทศที่เป็นรายใหญ่ของประเทศไทยเราเนี่ย เขา จำกัดปริมาณการซื้อลดลง ทีนี้ปริมาณก็เลยล้นสต็อกเนื่องจากภาวะเศรษฐกิจตกต่ำทีนี้พอ ล้นสต็อกปุ๊บมันก็มีผลต่อการกำหนดราคา ทีนี้พอกำหนด ผลการผลิตออกมามาก สต็อกก็เต็มล้นจีนก็ ไม่มีกำลังซื้อ ก็คือเป็นยุทธวิธีการตลาดของจีนเขาด้วยก็คือจะกดราคาเราอะก็คือเราก็จะ คือพอล้นปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องการกระจายเพราะนั้นเท่าไหร่เราก็ต้องขาย คือถึง ตรงนี้ก็ทำให้ มากดราคากับ ผู้ที่เดือดร้อนก็คือผู้เกษตรกรที่ทำสวนยางเพราะฉะนั้นจากราคาที่เคยขายได้แล้วก็อยู่ได้ ก็ราคาก็ลงมาเหลือ70กว่าบาทณวันนี้เหลือ77บาท โดยประมาณนะทีนี้ต้นทุนเนี่ยอยู่ก็ประมาณ69แล้ว เกษตรกรจะอยู่ได้ยังไงใช่ไหมเขาก็เลยเกิดการ เรียกร้องขึ้นมาให้รัฐบาลช่วยเหลือ ทีนี้ตอนเนี้ย ในส่วนของสภาที่เข้าไปมีส่วนบทบาทช่วยเหลือก็คือประสานงาน ระหว่างเกษตรกรกับภาครัฐบาล ก็คือ พยายามให้ อธิบายให้เกษตรกรเราเข้าใจว่า ผลน่ะมันเกิดจากมานี้นะภาวะเศรษฐกิจโลกไม่ใช่ว่าเกิดจากภายใน ภายในของเราก็จะที่จะเกิดปัญหาก็คือฝนตกมาก เกษตรกรออกไปกรีดยางไม่ได้พอกรีดยางไม่ได้ปุ๊บ มันก็ได้น้อย ตรงนี้มันจะเป็นปัจจัยภายใน แต่นี้ราคายาง มันเป็นปัจจัยภายนอกเพราะว่าเราส่งออกนอก ทีนี้ที่สภาเราจะไปช่วยเหลือได้ก็คือ ให้รัฐช่วยพยุงราคา แล้วก็เอาผลผลิตที่ได้เนี่ยตรงเนี้ย ให้มากระจายภายในท้องถิ่นก่อนอันดับแรกก็คือเอามาทำ แปรรูป ตอนนี้ต้องพยายามแปรรูปให้ได้ ก็คือสิ่งไหนที่ ท้องถิ่นภาคไหนที่ยังไม่มี ก็ให้รัฐเนี่ยเริ่มมองละว่าควรจะตั้งโรงงานแปรรูป ไม่ใช่ว่าส่งออกเป็นยางอัดแท่งอย่างเดียวต้องแปรรูป ยางพาราที่จะแปรรูปได้คือทำถนนกับถุงมือ ถุงยางอนามัยพวกเนี้ย ต้องส่งเสริมตรงนี้ให้เยอะๆ
ค่ะค่ะ ก็คงจะไม่มีคำถามอะไรแล้วนะคะวันนี้นะคะพวกเรานิสิตตัวแทนจากนิสิตมหาวิทยาลัยพานะคะก็ต้องขอขอบคุณท่านหัวหน้านะคะที่ได้ให้เกียรติมาสัมภาษณ์เราในครั้งนี้นะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ